กลายเป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่ในขณะนี้กับฉากหนึ่งในรายการดังที่มีการแสดงล้อเลียนภาพยนตร์ดังอย่างนางนาค แสดงโดยบอลเชิญยิ้มและแจ๊สชวนชื่น โดยประเด็นดังกล่าวเป็นฉากที่บอลเชิญยิ้มไปจับไหล่ของแขกรับเชิญ มายด์ โฟร์ อีฟ ทั้งสยายผมและจับผม โดยบทพูดว่า แกคิดหรอว่าอย่างแก นี่แกฟังฉันนะ แกอย่าคิดว่าหุ่นสารรูปแกจะเอาผู้ชายอย่างพี่มากไปครอง ทรงผมของเธอ เรือนร่างของเธอ ก่อนจะยื่นหน้าเข้าไปใกล้ผมทำเหมือนจะหอม จนกระทั่งอีกฝ่ายยกมือขึ้นด้วยความประหม่าและมีสีหน้าอึดอัด ก่อนแจ๊สจะเดินเข้าไปดึงออกมา ตลกดังกล่าวจึงผละออกไป ทั้งนี้มีผู้ใช้ทวิตเตอร์ได้ตัดคลิปวิดีโอฉากดังกล่าวออกมาโพสต์ พร้อมตั้งคำถามว่า การเล่นตลกคืออะไร มีไว้ลวนลามนักแสดงหญิงหรอ ทำแบบนี้มันควรจริงๆหรอ แล้วเขียนบทมาให้ทำแบบนี้เลยใช่ไหม มองยังไงก็รู้ว่าผู้หญิงเขาตกใจ ไม่ได้ห่วงศิลปินที่ตัวเองชอบขนาดนั้น แต่สิ่งนี้เขาไม่ควรที่จะโดน นักแสดงหญิงไม่เท่ากับเหยื่อของบทซาม โดยโพสต์ดังกล่าวมีผู้ชมมากกว่า หนึ่งแสน ครั้ง และคอมเมนต์อย่างร้อนแรง อาทิ เลิกได้ยัง ควรเลิกเล่นงี้ได้นานแล้วนะ Workpoint ไม่ใช่แค่กับเมนเรา แต่มันหมายถึงกับทุกคนทุกรายการอะหยุดเหอะมันไม่ตลกหรอกนะ มันน่ากลัว เอาจริงๆ นี่ควรขึ้นเทรนด์ทวิตสักครั้งแบบจริงจังไปเลยอะทำกันจนเป็นเรื่องปกติไปแล้วทั้งๆที่มันไม่ปกติ